สำหรับใครนะครับผมที่กำลังมองหาร้านเติม ยู ซี เกม pubg Mobile นะครับทีมแนะนำเป็นร้าน Top Up Gamer เลยนะครับผมเพราะว่าถูกกว่าการเติมเองในเกม สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเติมรวดเร็วใช้เวลาเพียงแค่ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะทางร้านใช้บัตรเลเซอร์แท้นะครับทางร้านยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับผมเช่น Free Fire อาร์ โอ วี แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับหากสนใจนะครับแอดไลน์มาได้ที่ ไอ ดี แอท topupgamer นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะหาไม่เจอนะรีบๆไปเติมกันนะทุกคน
Let's go!
หรือเปล่า
Enemy spotted. For real this time.
เฮ้ยมีคนลงยัดใกล้ๆเลย สวยแล้ว
มีตัวหนึ่งเหรอครับ
โกดังหนึ่งตัว
Watch out!
ตรงไหนอะบ้านไหนอะ
บ้านฝั่งนี้ ครับ
Watch out! Watch out!
ออกไปแล้ว หลังกำแพงนี่ ไม่มีเนตแฮะ ไอ้บ้าปาเนตด้วย
วิ
น็อกหนึ่งมันน็อกหนึ่งแล้ว
นะครับอยู่บ้านนี้คนหนึ่ง
Watch out!
ใช่ครับใช่
โอเค
โอ้
สวยสวยสวย
ย
ค่อยๆเล่นก็ได้ไม่ต้องรีบนะ เราไม่ต้องดันเขา
โดดลงมาไม่บอก
ปล่อยเขาดันมา หลังกำแพงริมโกดังเพียบเลย
เบอร์สอง เบอร์สองใช้โปรปะเนี่ย
ตัวตึงนะหน้าเบอร์สองนะ
เบอร์สองใช้โปรดูดของไหม
โปรดูดของ <laughs> อย่างชอบเลย
<coughs> มีมีกระสุน ยู เอ็ม พี มากไหมครับ
น็อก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 
ที่มีตัวอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
ไกลๆด้วย
Watch out!
มาแล้ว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 ชุดม่วงชุดม่วง
อยู่ไหนมันดันมาเหรอ อ๋อได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว
ม่วงข้างหน้า
มันเหลือตัวเดียวนี่ดันหน่อยดันหน่อย หมดหมดหมดโอ้โหเกือบแห้ง เกือบตุย
เกือบแห้งนะครับเบอร์หนึ่งเกือบแห้ง
<laughs> ยากหน่อยนั้นนั้น เฮ้ย ใครมาวะน่ะ
บอทครับ บอท
ไม่ไม่ไม่มีคนมาข้างหน้า อ๋อบอทเหมือนกัน ไม่ใช่บอทแล้ว ไม่ใช่บอทแล้ว ตอนนี้ไม่ใช่บอทแล้ว เวละมันจากไหนอ่ะ โอ้ วิ่งมาแบบไอ้นี่เลยอะ มีคนสี่นะ เดี๋ยวขอฟาร์มกระสุนเขียวอีกแป๊บนึง มีอยู่สองแม็ก ไม่ไหว ไม่ไหว
ผมไม่ได้ฆ่าใครเลยฆ่าแต่บอทไปสองตัว
Watch out!
ตายแล้วพี่มียาไหมครับ
อุ้ย ชิบหายแล้วมันดัน
ครับผม มีแต่ยาพันอ่ะ
ผมครับพี่
มันดันแล้วอ่ะ
จุดดำจุดด
อืม
ำแน่แน่แน่อยู่ฝั่งนู้นอยู่อยู่ฝั่งนึง
ยิงให้หน่อยได้ไหม แต่ถ้าตัวใกล้มา
มันมันไม่กล้าเข้าแน่มาล่อ
สวยสวยสวย เอ้าเก่ง
เย้ย
ตายเลยครับผมหลับยาวเลยเอาเรื่องอยู่นะ
หมด โอ้อะไรวะเนี่ย ตายอีกแล้ว ตัวตึงผม
อย่างว่า
ตัวตึงผม โอ้
เฮ้ยพี่ครับมีแซอยู่ในศพนี้ครับ
อ่า ยิงเลย ยิงเลย เฮ้ย ยัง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 เราวงก่อน
ยิงเลยยิงเลย
เราวง เราวง เราวง
โอ้
โอ้ยอยู่ยังไกล
ค่อยๆวิ่งไม่ต้องรีบก็ได้ เข้าวงช้าๆจะได้ตามตูดเขา แต่เข้าวงก่อนก็ดีกว่า มีรถมา
โอเคครับ
มีรถมา มีรถมา รอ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 มาคนเดียวด้วย
มีกี่ตัวครับพี่
เห็นตัวเดียว มันขับมาลงน้ำตัวเดียว แต่ว่าน็อกอยู่ ระวังนะวิ่งงั้นน่ะ
ขับลงน้ำอืมขับลงน้ำเฉยเลยเอ้ยมี
นำเพื่อนมันมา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 
มีสโมคครับพี่
อืมอืมเพื่อนอยู่ข้างหลัง ไปหมด
หมดแล้วเหรอครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดจริงครับ
ปั๊มยามัน
วิ่งก่อนนะครับไม่มีน้ำไม่มียาแล้วครับเนี่ย
คนนี้ตัวตึงวันใหม่ท่ากองครับเออ ตัวตึงวันใหม่ท่ากอง
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ทางนู้นไม่รถครับพี่
Watch out!
มีมีมีรถวิ่งฝั่งนู้น
ฉีกขวาไปเลยเบอร์สี่ฉีกขวาเลยครับค่อยๆเล่นตรงนี้ครับ
ผมผมเดี๋ยวผมขึ้นไปบนนั้นก่อนนะครับ
ได้ได้ได้
ยี่เหมือนผมเห็นรถวิ่งอยู่แถวนั้นเลย
ขึ้นไปแล้วนอน ขึ้นไปแล้วนอนดูก็ได้ <coughs> ได้คลิปแล้วแน่ๆ
เก็บน้ำมัน
อย่าเพิ่งพูดอย่างนั้น
เก็บน้ำมันก่อน
ท้ายเกียร์เนี่ยเป็นตัวอันตรายเลยตึง
อยู่ อยู่ข้างอยู่ตรงนู้นครับพี่
โอเคข้าม
ตรงสามแยกครับ
ตรงสะพานตรงสะพาน วงบีบไป เข้าวัดแฮะ
พวกมันอยู่พวกมันอยู่ตรงขอบวงด้วยครับ
อืม ซ้ายมือก็มี
อยู่ข้างในวัดเหรอครับพี่
โอเคครับ ไม่ต้องรีบ ในวัดปล่อยไปก่อน เอ้า
โอ้ยบ้าเอ้ย
เอ้า
งูเขียว
เจองูเขียว
งูเขียวเอ้ย
งูเขียวห่างไหมด้วย ตายแล้ว ยิงไม่ทัน
ทางนั้นหมดแล้วเหรอครับ
เฮ้ย ตรงนี้มีนะ
Watch out!
หรือว่ารถ drop วะ ไม่ drop นี่
มีรถจอดครับ
นี่ไงพวกนี้ยังอยู่พวกนี้ยังอยู่
ตรงเบอร์สี่ยังอยู่นะครับ
ยังมีอยู่ยังมี
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
น่าจะในบ้านเล็กหรือเปล่า
ข้างในข้างในครับข้างในวัด
ผมกลัวฝั่งซ้ายตอนเนี้ย ผมรอดักมันอยู่
ผมดูขวาให้นะครับ
โอเคครับ
มันต้องข้ามถนนพวกนี้มันต้องข้ามถนน
มันข้ามยังถนน
มาแล้วครับ
นี่ไงนี่ไงข้ามแล้วข้ามแล้ว นี่ไงนี่ไง
โอเคสวย
สวย
เหลือข้างใน โอ้ กี่ตัวเนี่ย สามตัว มันอยู่ข้างบน นิ่งไว้ นิ่งไว้ โผล่ใหม่ดิ
วิ่งอยู่ครับ
อืม ปล่อยมัน ปล่อยมัน เรามันพลาดให้แบบโล่งแบบยิงน็อกแล้วก็ซ้ำได้ก่อนค่อยยิง
โอเคครับ
อยากให้วงบีบมานี่ว่ะ
ออกวงพอดีเลย
อืม
วงออกเปล่าเพราะว่าวงออกนะ
วนวิ่งหายับเลย
โอ้เบื่อมากเลยเล่นเกมแล้วมือสั่น
เมื่อย <laughs> ใจเย็น เหมือนมันออกซ้ายเลย วงมานี่เหอะ ขอร้อง โอ้ ไปหามันอีก
โอ้โหวงสวย
โอ้ วงไม่เป็นใจอีกอะ
สวยแบบให้เขายิง
กินไก่แล้วเกมเนี้ย
แต่คนเดียว
บึ้ม บึ้ม พี่ปาระเบิดอย่าเพิ่งเข้า อ่า เรียบร้อย
อุ้ย
มันโดนเนตหรือเปล่า สองเม็ดล่วงเลย น่าจะโดนเนต
เขาเล่นเกมมาครับพี่
หืม เก็บแรง เก็บแรงท้ายซีซั่นนะ <laughs> ไม่ใช่แล้ว